สวัสดีครับก็ผมแบงค์กับ caster ผมจะ cast เกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคยผมห่างหายไปนานกับโปรเจกต์เกมนี้ผมนะ ผมไปเล่นเกมอื่นมาเพลินไง แล้วก็ผมอยากจะกลับมาเล่นเกมนี้ต่ออยากจะรับ request ของทุกท่าน แล้วก็อาจจะมีการโดนกับทุกท่านบ้าง ก็ติดตามกันได้เลยผมนะ กลับมาแล้วสำหรับโปรเจกต์นี้ครับผม เพราะว่าตัวเกมอะมันไม่ค่อยอัปเดตอะไรใหม่ๆมาให้เล่นไง ผมเลยไม่รู้จะเอาอะไรมาอัปเดต แต่ว่าเราก็มาเล่นกันธรรมดาก็ได้ไม่ต้องรออัปเดตหรอกมั้งผมอยากจะรับ request ต่อดังนั้นถ้าเกิดใครที่มี request น่าสนใจก็ทิ้งไว้กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาทำ request ของทุกท่านตั้งแต่ part ที่แล้วเมื่อ 2 เดือนก่อนนู้นกันดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้างครับผม โอเคมา ศึกนี้ซุปเปอร์นักมวย 2 ตัวปะทะปืนใหญ่ที่ยิงนักมวยออกมา 10 เครื่องครับผมนะ ผมอยากจะเห็นว่าไอปืนใหญ่ที่มันยิงนักมวยออกมา นักมวยที่ยิงออกมาจะมาต่อยกับนักมวยตัวจริง super boxer 2ตัวนี้ได้ประมาณไหน ผมจัดให้มันอยู่ห่างกันมากเลยนะ เพื่อให้ปืนใหญ่มันยิงได้ไกลขึ้น โอเคมาเริ่มกันเลยครับผม ยวงฮาเลยแหละ และปืนใหญ่นักมวยยิงนักมวยออกมามาดูซิว่ามันจะต่อยกับนักมวยเทพนี้ได้เปล่า super boxer เลยนะ มายิงมาดิ ยังไม่เริ่มยิงครับผม ซุปเปอร์นักมวยนี่จะว่าวิ่งเร็วนะ ยังไม่ทันจะยิงเลยมาแล้วยังไงนะพุ่งขึ้นมาแล้วสังเวียนนั่นแหละ นักมวยมาแล้วต่อยโอ้โหนักมวยเงาที่ถูกยิงมาจากปืน ต่อยเอาตายเหรอซุปเปอร์นักมวยตายเหรอเฮ้ยซุปเปอร์นักมวยตายโดนนักมวยที่ยิงมาจากปืนใหญ่ฆ่าได้ซุปเปอร์นักมวยตายไปแล้วคนหนึ่งครับผมนั่นไงมาอีกคนนะ ไม่โดนนะไม่โดนนะเอาซุปเปอร์นักมวยติดอยู่ในสังเวียนโอ้โดนยิงเข้าไปโอ้เด้งมาอีกแล้วโอ้โหมาต่อย มันไม่โดนเลยนะซุปเปอร์นักมวยส่วนใหญ่นี่คือมันติดอยู่ในสังเวียนเฉยแต่ว่าเข้ามาถึงตัวแล้วครับผมอ้าว เดี๋ยวก่อนผมมาอีกทีชิบหายแล้วมึงตายกันได้ยังไงวะเนี่ยสงสัยยิงโดนกันเองตายแต่ว่าอ้าว แต่สีแดงชนะสีแดงชนะอ้าวงั้นปืนใหญ่ก็ชนะอยู่ดีเหรอตอนแรกผมตกใจไงเพราะด้านบนนี่มันคือมันพังไปหมดแล้วไม่ยิงกันเองตายครับผมนะหันมาดูอีกทีอ๋อสีแดงก็ยังชนะอยู่ดี ปรากฏว่าปืนใหญ่นักมวยนี่จัดว่าแรงเลยนะซุปเปอร์นักมวยที่ว่าถึกแล้วก็ตีแรงเนี่ย ยังแพ้เลยถ้าเกิดเจอนี่10 เครื่องแปลว่านักมวยที่ยิงออกมานี่คือมันแกร่งมากผมไม่เห็นว่าไอ้ที่ยิงออกมานี่มันจะต่อยโดนนะโดนแค่สังเวียนล้อไปเฉยทำให้มันเดินไปไหนไม่ได้ แต่ว่าจัดว่าแรงดีผมนะโอเค ศึกนี้ปืนใหญ่นักมวยชนะไปได้ครับผมม่อเอาซามูไรไว้หลังหินแล้วมันจะบินได้อะจะเป็นยังไงวะผมก็เลยตั้งไว้แล้วผมนะอันนี้คือ master ซามูไรตัวหนึ่งจากนั้นก็เอา master ซามูไรอีกตัวหนึ่งไว้หลังหินเขาบอกว่าถ้าไว้หลังหินแล้วมันจะบินได้ จะบินอีท่าไหนวะรู้สึกสนใจเหมือนกันผมนะโอเคมาลองกันมา บินยังไงวะนั่นไงไว้หลังหินก้อนใหญ่ใช่ไหมเนี่ยหินก้อนใหญ่ที่ว่าคือหินก้อนนี้ใช่ไหม ไม่เห็นบินเลยอะ เนี่ยมันติดไงคือตรงเนี้ย เขาบอกว่ามันจะบินได้มันจะบินได้ยังไงวะ เนี่ย มันก็ติดแงกอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วมันตีกันไม่โดนด้วยประเด็น คืออะไรหินก้อนใหญ่ก็หินก้อนนี้ใช่ไหมมันก็มีหินก้อนเดียวไม่ใช่เหรอหินก้อนใหญ่ก็คือหินก้อนนี้ ถ้าไว้หลังมันจะบินได้มันจะบินได้เลยหรือผมวางพลาดวะเอาใหม่ก็กัน รอบนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นผมจะลองวางใหม่แล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน อาจจะอยู่ติดไปก็ได้ผมจะลองให้มันห่างๆออกมาดูหรือว่าเอาไว้ข้างบนเลยไม่ได้ดิถ้าไว้ข้างบนมันจะไม่ได้งั้นก็ลองห่างออกมาดูอ่ะลองดู ให้มันหอบห่างดูมันจะบินไหม ไม่บินนะมันก็ติดแงกอยู่ตรงเนี้ย มันจะบินยังไงวะทานหินก้อนใหญ่ เฮ้ย เหมือนจะลอยได้แป๊บหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้บินนะ หรือต้องวางที่เหลี่ยมมันไม่ได้บินนะท่านมันบินได้อะผมไม่รู้ว่ามันเขาหลอกหรือเปล่า หินไหนวะ หินก้อนใหญ่ยังมีใหญ่กว่านี้เหรอไอหินไอภูเขานี้หรือเปล่า หลังหินก้อนใหญ่หมายถึงภูเขานี่เหรอ ผมงงว่าทุกท่านหมายถึงว่าอะไรเพราะตรงเนี้ยภูเขามันก็ได้นะ ไหนมันบินยังไงท่านมันก็เดินขึ้นไปภูเขาธรรมดานะมันก็ไม่ใช่ว่ามันบินนะมันก็แค่เดินขึ้นไปธรรมดาท่านที่บอกว่าบินหมายถึงอย่างนี้เหรอโอ้กระโดดโอ้โห แต่ท่าสวยอยู่ คืออันนี้เหรอผมงงว่าท่านหมายความว่ายังไง เอาเป็นว่า ไอ้อย่างนั้นก็แล้วกัน <laughs> งงเหมือนกันศึกนี้ทรัมป์20 ตัวปะทะนีออนอย่างละ2 ตัวเอาตรงๆเลยนะนีออนไม่น่าจะสู้ได้ผมนะทรัมป์แม่งโหดเกิน แต่ว่านีออนอาจจะใช้ความที่มีเทคโนโลยีสูงสุดเอาชนะไปได้แบบฟุกๆก็ได้มั้งมาลองดูกันครับผมเพราะว่าไหนสู้ไม่ได้อะทรัมป์แม่งโหดเกินทรัมป์มันแรงนะทำเล่นไปนะนีออนโดนตูมเฮ้ยอาจจะได้นะเนี่ย มันไอ้นีออนมี skill ป่วนเยอะมีนักมวยมีอะไรหูทรัมป์ตายไปเยอะอยู่นะทำเล่นไป ไว้ดาบเลเซอร์ก็ชนะเหรอ เอ้ย ตอนแรกผมนึกว่านีออนแค่อย่างละ2 ตัวไม่น่าจะสู้ได้ปรากฏว่าสู้ได้ว่ะทรัมป์เหลือแค่2 ตัวเองเนี่ยมันไล่ยิงอยู่แต่ว่านี่ดาบเลเซอร์เข้าไปเข้าไปขอให้เข้าถึงตัวเท่านั้นยังเข้าไปถึงตัวเข้าไปถึงตัวเข้าไปถึงตัวตายก่อนเหลือแค่ตัวเดียวโดนลุมยิงโอ้โหมีกลางกำแพงด้วยทรัมป์2 ตัวสุดท้ายมันสู้เว้ย มันสูสีกว่าที่คิดนะตอนแรกผมนึกว่าจะสู้นีออนสู้ไม่ได้เลยนี่ทรัมป์แม่ง เอาแล้วผมนะตอนนี้นีออนหลบอยู่หลังกำแพงกำแพงจะลงแล้วเปิดมามีอีกคันหนึ่งไอชิบหาย มันตั้งกำแพงไว้แล้วก็แอบยิงจากด้านข้างหานี่โคตรโหด โคตรเนียน โอ้โหเนี่ยติดกำแพงแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆทรัมป์มันฉลาด แต่สูสีกว่าที่คิดนะตอนแรกผมนึกว่านีออนจะแพ้ขาดที่ไหนได้สูสีกว่าที่คิดนะเนี่ยทันที่ทรัมป์มีตั้ง20 ตัว เพราะทรัมป์มันราคาแพงไงมันราคาตั้งเท่าไหร่ตั้ง 2,000 สู้ได้ดีผมนะสู้ได้ดีแต่ว่าทรัมป์ชนะอยู่แล้วครับผม รอบนี้ศึกดวลกับ Dark Peasant ครับผมนะคนปาหอกจำนวน80 คนจะมาปาหอกใส่ Dark Peasant เอาจริงผมว่ายากนะ ถึงแม้ว่า Dark Peasant จะโหดมากเป็นที่หนึ่งในเกมแต่ว่าหอกตั้ง80 อันถ้าเกิดมันปาพร้อมกันนี่ก็น่าจะโหดอาจจะฆ่า Dark Peasant ได้ศึกนี้น่าสนใจมารอดูดีกว่าผมนะว่า Dark Peasant จะชนะได้ไหมบ้า หอก80ตัวนะเว้ยปาพร้อมกันเนี่ย Dark Peasant จะลอยได้แต่ว่าหอกมันก็ปาได้อ้าวหอกโดนไปแล้ว1คนยังไม่เริ่มปากันเลยเริ่มปาแล้วอู้ชูชูชูพอเริ่มปาทีนี้โอ้โห Dark Peasant หลบอยู่หลังเสาฉลาดมากโอ้โหโดนปาติดโดนปาปักติดเสาเลยเปล่าวะเนี่ยโอ้โห มันหลบหลังเสาผมนะทำให้คนส่วนใหญ่ยังปาไม่ได้แต่ว่าโอ้โหตรงนู้นกลุ่มนู้นมันโดนตายไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยมันตายเป็นกลุ่มอยู่ตรงนู้นเลยตายเพราะอะไรวะเนี่ยแต่ว่า Dark Peasant โอ้โห เดินไม่ค่อยได้เหมือนกันนะโดนปักขนาดเนี้ย ปักเข้าไปปักเข้าไปแต่ Dark Peasant มันหลบหลังเสาอ่ะดูดิไม่ค่อยฉลาดหลบหลังเสาอ้าวแม่งค้างอยู่ตรงนั้นแล้วคนปาหอกก็เริ่มทยอยปาไปเรื่อยผม Dark Peasant มันค้างแล้วอ่ะคนปาหอกปาฟรีเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปใกล้จะโดนดูดเข้ามาครับผม แต่ดูท่าจะเอาไม่อยู่คนปาหอกเอาโดนลากเข้าไปไหนวะเนี่ย โห Dark Peasant ไม่พาขึ้นไปเลยถึงแม้ว่า Dark Peasant จะมีหอกติดเต็มตัว แต่ก็ยังทนอยู่ได้ ตอนนี้คนปาหอกเริ่มจะลดลงเรื่อยๆผมนะแต่ว่าคนปาหอกเดินเข้ามาใกล้ๆจะโดนดูดทีละคนเหลือ2ตัวสุดท้ายเนี่ยจะ80คน ดูแล้วคนปาหอกดู Dark Peasant โดนปาหอกติดเต็มตูดเลย <laughs> มึงปาโหดมากปาเต็มตูดเลย Dark Peasant บอกโอ้ เต็มตัวเต็มตูด ถึงอย่างนั้น Dark Peasant ก็ยังอยู่ปาหอกเลยแค่คนสุดท้ายแล้วผมนะจะพยายามจะดิ้นดูโดนดูดไปแล้วน่าจะไม่รอดผมนะดูแล้วโดนเวียงไปเวียงมาเวียงไปเวียงมาเวียงไปเวียงมาทำเป็นของเล่นนะผมนะเดี๋ยวตัวสุดท้าย Dark Peasant เลยเล่นเพลินเลยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยผม Dark Peasant ยังคงความโหดชนะไปได้ หอกติดเต็มตูดไม่ก็ยังชนะโคตรโหดเลย <laughs> ต่อไปดาบเลเซอร์20ตัวปะทะถังระเบิดผมนะเขาไม่ได้บอกว่าเอาถังระเบิดเท่าไหร่ผมก็เลยจัดไปสัก6ตัวแล้วกันให้ตัวหนึ่งอยู่ห่างๆจะได้ให้เพื่อนในที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเผาไปก่อนเพราะถ้าเกิดถังระเบิดมันมีตัวเดียวแล้วระเบิดเลยนี่คือมันแพ้เลยนะดังนั้นผมเลยให้ตัวหนึ่งไปอยู่ห่างๆไว้ เพื่อดูว่ามันจะอยู่ได้ไหมโอเคมาเริ่มกันเลยผมนะมันจะเผาระเบิดระเบิดขนาดไหนมา มาตูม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 พวกดาบเลเซอร์ก็จะโดนเผา เกรียมเกรียมเรียบร้อยตายหมดไหมเดี๋ยวท่านตายนะยังไม่ท่านตายเรียบร้อยสีแดงชนะครับผม โดนเผาตายง่ายจริงแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ challenge เนี่ย <laughs> งั้นผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปผมนะถ้าใครอยากดูคลิปต่อไปไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะเด้อถ้าใครมี request ที่น่าสนใจก็ทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมอาจจะเอาคอมเมนต์ของท่านมาทำใน part ต่อไปก็ได้ครับผมนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลา